ตาล มาเป็นเพื่อนแม่เหมือนกันนะเราอ่ะ เอ้ยอย่าแกล้งน้อง อย่าแกล้งน้องนะอย่าขู่น้องแกล้งน้องเดี๋ยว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 มันก็งับคอเอา เออ ท่านอย่าทำพี่นะ ดูดูดูมันดูมัน ดูมันดูมัน ดูมัน เดี๋ยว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 ยังไปขู่น้องอีกดูดูดู ดู ดูใครใหญ่ ใครใหญ่ใครใหญ่ หมดนะคะพิทบู อ่า พิทบู พิทบูแบนด็อก ตัวใหญ่มากน่ากลัว กับพานทางบางแก้ว ตัวเล็กๆขาด้วนตัวหนึ่ง ดูเอานะคะว่าใครใหญ่ โอ้ย พิทบูต้องยอมอะค่ะ ต้องยอมต้องยอมให้เขา โอ้ย เนี่ยตัวนี้ค่ะ พิทบูต้องยอมให้ ไปกลับบ้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ไปเดี๋ยวน้องร้องไป ไปกลับบ้านกัน ไป ไปกลับบ้าน ไปกลับบ้านเร็ว ไปท่านกลับบ้านท่านกลับบ้านไป กี่โมงแล้วเนี่ยเที่ยงคืน ไปไปมาเร็ว ไปไปน้ำตาลไหม มา ตาลมามามา ไปไปเร็ว มา